สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบการ์ดนักฟุตบอลสนใจการ์ดนักฟุตบอลแล้วก็อยากจะหาของสะสมนะ เกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับอ่ะนี่ครับจะมารีวิวอีกการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นชิ้นส่วนผ้านะครับ ก็เป็นของนักเตะเชลซีนะฮะแอชลีย์ โคลฮะแบ็กซ้ายครับของเชลซีนะฮะนี่นะ นี่นะครับเป็นผ้า Player Worn นะครับเนี่ยนะครับเป็นชุดเชลซีนะเป็นผ้า Player Worn นะครับนี่จากรุ่นท็อปนะนี่ครับนี่เป็นโลโก้พรีเมียร์ลีกเลยนี่นะครับ ด้านหลังครับนี่ครับนี่เป็นประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นท็อปปี 2013 นะ ด้านหลังนะครับท็อปปี 2013 นะฮะนี่ครับฝาหลังของเชลซีนะเป็นกล่องรุ่นท็อปนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งใบที่สวยๆนะการ์ดจะค่อนข้างที่จะก็จะหนาหน่อยเหมือนกันนะครับนะอาจจะหนากว่ารุ่นทั่วไปนะครับก็ท่านใดที่เป็นแฟนเชลซีเป็นสาวกเชลซีก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งใบที่น่าเก็บแล้วก็น่าสะสมอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการ์ดแอชลีย์ โคลนะฮะแบ็กซ้ายของเชลซีนะครับอดีตเป็นตำนานเนาะนะครับท่านใดที่ชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ